ลองปรับมุมมองดูนะคะวันนี้ไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณล้อเล่นไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณวันนี้มาแล้วนะคะสับไพ่ก่อน ชึบชึบชึบเสื้อนอนตอนนี้อีกแล้ว พอดีว่า อากาศมันเย็นๆเนาะเชียงใหม่ฝนตกอะไรอย่างเงี้ยมาวันนี้มาแบบรีบๆเพราะว่า ฉันง่วงนอนอีกแล้วทุกคน ฉันง่วงนอนอีกแล้วค่ะมา อุ๊ย อาทิตย์นี้นะคะการงานเลิศการงานดีเนาะถ้าแบบว่ามีแบบเรื่องเรียนหรือว่าสอบแข่งขันอะไรประมาณนี้ถ้ามันมีเกี่ยวกับเรียนสอบหรือว่างานอะไรประมาณนี้ค่ะมองว่าปังแล้วก็รุ่งทั้ง3อย่างเลยนะคะ แล้วก็อุ๊ยช่วงนี้มีโอกาสที่จะได้แบบว่าสังสรรค์กับเพื่อนหรือไม่ก็มีโอกาสได้เจอเพื่อนเก่าหรือไม่ก็ เพื่อนอาจจะเป็นแรง support หรือสนับสนุนเราอะไรประมาณนี้ค่ะ จะมีอะไรที่แบบว่าเกี่ยวกับเพื่อนอะที่คอยมา support เรานู่นนั่นอะไรเงี้ยค่อนข้างที่จะเยอะเลยมองว่าเป็นโอกาสที่แบบที่ดีนะทำอะไรกับเพื่อนก็คือราบรื่นไปหมดเลยรวมถึงงานกลุ่มด้วยนะคะไม่ตีกันค่ะลูกไม่ตีกัน แล้วก็ช่วงนี้ให้ระวังในเรื่องของอุบัติเหตุนิดนึงออกไปข้างนอกอะไรประมาณนี้นะคะก็คือแบบว่า ใส่หมวกกันน็อกขับรถช้าๆหรือว่าไม่ประมาทอย่าแบบว่าง่วงแล้วขับอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อย่าเมาแล้วขับนะแม่นะ อันนี้ก็คือบอกตัวเองด้วย <laughs> อย่าเมาแล้วขับนะคะให้ระวังอุบัติเหตุนิดนึงแล้วก็ให้ระวังการทะเลาะกันอะไรกับคนรอบข้างบางทีมันอาจจะแบบ อารมณ์เราไม่ค่อยคงที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจจะแบบว่าไปลงใส่คนอื่นได้อะไรประมาณนี้นะคะ